สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มะยูสคาร์นะฮะวันนี้ก็กลับมาเจอผมอีกแล้วนะ วันนี้นะฮะอยู่ที่ปากซอยเสรีไทย เจ็ดสิบ นะครับ จะบอกได้ว่านะครับจะพาชมรถตู้นะฮะ วี ไอ พี เต็มระบบ นะเต็มระบบเลย คันนี้เพิ่งหลุดจองมาหมาดๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถตู้แต่ง วี ไอ พี ชุดจัดเต็มนะครับ คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เกียร์ออโต้ย้ำอีกครั้งนะ เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบแปดจดยี่สิบสอง ไมล์ใช้งานไปเพียง สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าโลเองนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ รีบติดต่อมาได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่านะครับ ต้องแบบมาไวนะครับนะรถคันนี้บอกได้เลยว่ามาไวไปไวแน่นอนครับ ไมล์สองหมื่นหนึ่ง ปี สิบแปดจดยี่สิบสอง นะครับ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับนะหนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าจะได้แบบรถตู้แบบจัดเต็ม วี ไอ พี เต็มระบบนะของแบรนด์ยนต์เจริญนะครับอ่านะครับอ่ะก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว รถตู้คอมพิวเตอร์นะครับคันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่ง ทางช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตข้อมูลนะ นะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับอ่ะมาดูนะครับ ในส่วนของตัวโฉมด้านหน้านะครับคันนี้จะได้เป็นโฉมกันดั้มนะฮะอ่าก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น minor change หน้ายาวนะ ตัวนี้จะเป็นโฉมกันดั้มเลยนะครับนะไฟหน้าจะเป็น นะครับ multi-reflector นะครับนี่โคมไฟแบบเดิมๆเลยนะ แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมสองชั้นใหญ่ๆนะครับ มีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้นะครับ แล้วก็ติดสเกิร์ตมาให้ด้วยนี่เลยนะครับอ่านะครับในส่วนตัวรายละเอียดตัวรถนะ เดิมๆไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ อันนี้เราการันตีได้เลยเลยว่ารถคันนี้นะครับเป็นของ นะครับอ่าผู้ที่อยู่ในวงการบันเทิงของบ้านเรานะครับ นี่เลยบอกได้เลยว่ารถใช้น้อยมากนะครับประวัติ เดิมศูนย์เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนตัวรายละเอียดด้านหน้าครับสักครู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนตัวฝากระโปรงหน้านะครับ ตัวนี้นะครับน่าสนใจยังไงนะครับ อันนี้คือเข้ามายังไม่ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะนะครับ ยังไม่ได้ล้างใดๆทั้งสิ้นเลยเพิ่งหลุดจองหมาดๆนะฮะตัวน็อตฝากระโปรงนะครับสวยๆเลยนี่นะครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวรายละเอียดตัวรถเนี่ยตะเข็บเดิมๆนะครับผม เดิมๆหมดเลยนะฮะตรงนี้เดี๋ยวทำความสะอาดให้แล้วก็สติ๊กเกอร์บอกอยู่ครบเลยนะครับ mark จากโรงงานอยู่ครบนะครับผมนี่เลยสวยๆนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะจะให้ดูโครงสร้าง body โครงสร้างของตัวรถนะครับเดิมๆอ่ะเดี๋ยวพาดูส่วนตัวด้านข้างนะครับ ในส่วนตัวล้อยางนี้นะครับ ใส่มาเป็นยางเม็ดซิดนะครับอ่านะครับยางปียี่สิบสองแล้วนะครับ ใหม่ๆนะครับใหม่ๆเลยนะครับ ได้เป็นยางปีสองพันยี่สิบสองใช้ยางสองหนึ่งห้านะครับหกห้า อาร์ สิบหก เป็นล้อแม็กขอบสิบหกนิ้วนะฮะสีดำนะฮะเป็นล้อแม็ก นะครับเล่นะครับนี่แล้วก็มาพร้อมกับ น็อตนะครับน็อตชุดแต่งนะครับ หกรูดิสเบรกด้วยนะครับ นี่เลยแล้วก็ เบ้าเปิดนะครับจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ ติดกันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนตัว ฟิล์มนะติดมาให้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เลยมีคิ้วกันสาดมาให้บนหลังคานะเดิมๆเลย นะจะให้ดูเดิมๆเลยนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะจะให้ดูบนหลังคานะครับนี่เลยสวยๆนะครับตัวเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆนะอันนี้เขาแต่งมานะครับนี่นะครับจะให้ดูเม็ดอาร์ตเดิมๆอันนี้คือเขาแต่งในส่วนใส่ตัวหนังมานะครับต้องถอดตัวนี้นะครับแต่การันตีได้เลยว่ารถเดิมๆนะครับรถเดิมๆเลยนะครับตัวตะเข็บตัวรอยคมสันต่างๆได้เดิมหมดนะครับนี่สติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับนะสติ๊กเกอร์จากโรงงานอยู่ครบเลย นี่นะฮะอยู่ครบเลยแล้วก็น็อตต่างๆไม่มีขยับเลยนะฮะลูกค้านี่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแผงนะครับ แผงประตูนะครับอันนี้คือ ทำมาเป็นเซตยกเซตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกรอบนะฮะ กรอบตรงนี้จะเป็นสีดำ piano black นะครับผมนี่เลย สวยๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวแผ่นอะคริลิกนะฮะ สวยๆเลยแล้วก็เบาะ เบาะจะได้เป็นเบาะ วี ไอ พี หมดเลยนะครับนะครับเบาะ วี ไอ พี ตรงนี้จะเป็นมิกกี้เมาส์นะครับผม นี่เลยนะรถนะครับจะได้เป็นรถปี สองพันสิบแปด แท้เลยอ่านะครับจด ยี่สิบสอง นะฮะจด ยี่สิบสอง นั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดู ข้างใน ใหม่นะฮะเดี๋ยวผมจะพาชมรอบรอบรอบคันก่อนนะครับตัวรถนะฮะเดิมๆนะฮะนี่นะฮะกระจกเดิมๆรถบางๆเลยนะฮะกระจกแบบโตโยต้าหมดเลยนะครับทั้งสี่เส้นแล้วก็ด้านหลังจะเป็นดัมเบรก นะครับ นี่นะครับดัมเบรกเลยสวยๆ นะครับโคมสันตัวรถเดิมๆนะฮะเดิมๆหมดนะครับผม ไฟท้ายนะครับจะเป็นไฟท้าย นะหลอดไส้นะครับอันนี้คือไฟท้ายแท้เลยแล้วก็มีสเกิร์ตมาให้นะครับรอบคัน แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับในส่วนตรงนี้ติดกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะครับคิ้วด้านท้ายก็ติดมาให้จากโรงงานนะครับตัวนี้จะเป็นป้ายฟ้าแล้วนะครับหนึ่งกงหนึ่งกไก่ เอ็น หนึ่งนหนูงองูสี่เก้าสามหนึ่งนะครับนี่เลยตัวรถเดิมๆเดิมมากนะกระจกด้านหลังเขาแท้ๆเลยนะครับสวยๆนะครับ ไปดูภายในกันดีกว่านะครับ นี่นะในส่วนของภายในนะครับตัวเม็ดอาร์ตนะครับให้ดูเม็ดอาร์ตนะ นี่ในส่วนของเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเลยนะฮะ นะครับน็อตตรงนี้ไม่มีขยับเลยลูกค้าสวยๆเลยนะครับตัวนี้ติดแอร์ในส่วนตัวไมโครบัสแล้วนะครับแล้วก็เครื่องเสียงชุดเต็มเลยนะครับเป็นของแบรนด์ยนต์เจริญนะครับนี่ลำโพง tweeter มาให้หมด แล้วก็ตัว ด้านหลังนะครับแบบนี้เลยนะ ฝาท้ายสวยๆนี่นะครับแล้วก็มีลำโพง sub bass มาให้ด้านหลังสอง สองชุดนะครับเบาะนะครับเบาะตรงนี้สามารถเลื่อน เป็นรางนะฮะใส่รางเลื่อนมาได้นะครับผม นี่นะครับในส่วนตัวภายในนะครับ โอ้แบบบอกได้เลยว่าชุดแต่ง วี ไอ พี นะฮะอันนี้ราคาไม่แพงผมว่า หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน ไม่แพงนะฮะไม่แพงเลยนะครับลูกค้าซื้อตัวรถไปทำเองนะครับตัวนี้ก็ตีประมาณ สองสาม แสนได้เลยนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนตัวนะไฟให้ดูนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยเดิมๆมากนะฮะ พาไปดูด้านหลังก่อน นี่นะครับ เปิดมานะครับ นะไม่ว่าจะเป็นตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตตัวรถนะครับ นี่จะให้ดูเลยนะครับทุกซอกทุกมุมนะฮะสวยๆเลย นี่นะครับผม นี่เลยนะสวยๆนะครับเดิมๆน็อตไม่มีขยับเลยลูกค้า นี่สวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเม็ดอาร์ตรางต่างๆคู่มือต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมสติ๊กเกอร์อยู่ครบแล้วก็มีเคาน์เตอร์ด้านหน้ามาให้นะครับ ในในส่วนของเบาะนะครับจะเป็นเบาะสีจะออกสีเปลือกไข่นะครับเป็นเบาะ หูมิกกี้เมาส์นะครับหัวมิกกี้เมาส์แบบนี้นะครับนี่เลยนะฮะ สวยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟให้ดูนะครับสักครู่นะ แป๊บหนึ่ง นี่นะครับในส่วนของไฟนะครับ นี่นะครับในส่วนของไฟตัวรถนะครับเดี๋ยวอนุญาตสตาร์ทนะ นี่นะครับ ในส่วนตัวไฟนะฮะแบบจัดเต็มเลยนะนี่นะครับแอร์จะเป็นไมโครบัสนะครับอันนี้จะให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับไฟระบบไฟสามารถปิดเปิดได้เลยนะครับ อ่าตรงนี้เครื่องเสียงนะครับด้านหน้าจะเป็นแบบ Android แล้วนะครับมีตัว ฟรีของยนต์เจริญนะครับอันนี้แบรนด์ยนต์เจริญเลยนะครับนะเกียร์ออโต้นะครับหน้าจอ Android นะครับเลขไมล์นะครับ สองหมื่นหนึ่ พันห้าร้อยห้าสิบ กิโลแท้ๆนะครับนะฮะนี่เลยสวยๆนะครับลำโพง tweeter ก็แบรนด์ยนต์เจริญหมดเลยนะครับ นี่ตัวอะคริลิกนะครับ ติดมาให้นะฮะ นี่นะครับมีที่วางแก้วน้ำแล้วก็ด้านหลังเนี่ย นะครับตัวนี้จะเป็นจอนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้นะครับ นี่นะครับเป็นจอขนาด สิบเก้า นิ้วนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถตู้นะครับไว้ วิ่งทัวร์หรือว่าใช้ในครอบครัวนะตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับเพราะว่าไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะครับ นี่ในส่วนตัวเพดานนะครับสวยมากนะครับจะเป็นท้องฟ้ามีประกายดาวนะครับ แอร์ก็จะเป็นช่องข้างๆนะครับผม นี่เลยสวยๆนะครับใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับรถคันนี้เพิ่งหลุดจองมาหมาดๆเลยนะฮะหลุดจองมาหมาดๆเลยนะครับในส่วนตัว ด้านข้างมีตัวช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับนี่นะครับทุกทุกตัวเลยนะสำหรับตัวรถนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ มีทุกตัวเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อด่วนเลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมะยูสคาร์นะครับสนใจนะครับกลัวจะไม่ทันนะครับจองล็อกรถไว้ก่อนเลยนี่นะครับในส่วนตัว อ่ะคอนโซลด้านหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ยนต์เจริญเลย สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าจะเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนตัวห้องเครื่องนะครับลูกค้า สักครู่นะครับ นี่นะครับในส่วนตัวห้องเครื่องนะครับจะเป็นตัวเครื่องนะครับ นะตัวเครื่อง หนึ่ง เค ดี ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้านะครับห้องเครื่องสะอาดสะอาดเลย สวยๆแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับเครื่องไม่มีเยอะไม่มีซึมเลยนะครับนี่นะครับ ไม่มีควันขึ้นนะสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับการันตีในส่วนตัวบอดี้โครงสร้างสวยๆนะครับสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจนะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะครับนะมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับ นี่ในส่วนตัว sub bass sub power นะครับติดมาให้เรียบร้อย นะครับก็ขอฝากด้วยแล้วกันสำหรับลูกค้าที่ กำลังมองหารถตู้นะครับไว้ใช้งานในครอบครัวหรือว่าใช้งานวิ่งทัวร์นะครับ คันนี้ตอบโจทย์มากนะฮะตอบโจทย์มาก มากเลยนะครับ ราคานะฮะย้ำอีกครั้ง หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าหนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีนะครับสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ เอาไปดอกเป็นดอกเบี้ยรถเก๋งได้เลย สองจุดเจ็ดเก้า นั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่ามาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ คันนี้รถเครื่อง สามพัน ดีเซลนะครับ ปี สองพันสิบแปดจดยี่สิบสอง ไมล์ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวรถตู้ Toyota Commuter นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เกียร์ออโต้ปี สิบแปดจดยี่สิบสอง นะครับ ราคาขาย หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ ก่อนจากกันอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมะยูสคาร์นะฮะ ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันนะฮะ ใครกลัวไม่ทันรีบจองมาได้เลยนะครับ สวัสดีวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ